ONE เปลี่ยน image ของ มวยไทย
The Hero ปรากฏการณ์มวย ONE Championship จากชายที่ชื่อชาตรี ศิษย์ยอดธง
ห้าหมื่นเหรียญ สหรัฐนะครับ
ในช่วงของการเริ่มต้น ONE Championship ที่ร่วมมือกับ ONE ลุมพินี ชาตรี ศิษย์ยอดธง เคยประกาศเอาไว้ว่าจะทำให้มวยไทยฟื้นกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาได้เข้าใกล้ความฝันดังกล่าวแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสาม นับเป็นปีที่ ONE Championship บ้านแห่งการต่อสู้อันมีจุดกำเนิดที่มวยไทยได้กลับคืนสู่ต้นกำเนิดอย่างภาคภูมิ และการแข่งขัน ONE Fight Night นัดที่ สี่สิบหก ณ เวทีลุมพินี ได้ตอกย้ำความสำเร็จที่ชาตรี ศิษย์ยอดธง ได้พูดเอาไว้ เมื่อนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้เข้าชมการแข่งขันนัดส่งท้ายปี การขึ้นพูดบนเวทีลุมพินีของนายกเศรษฐาที่กล่าวขอบคุณผู้จัดอย่างชาตรี ที่ทำให้มวยไทยกลายเป็นกีฬาที่สามารถถ่ายทอดไปทั่วโลก และพร้อมสนับสนุนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ คำพูดดังกล่าวเหมือนเป็นการส่งสัญญาณมาถึงชาตรี ว่าจากนี้เขาจะไม่ต้องสู้คนเดียวอีกต่อไป
สิ่งที่ผมมาพูดไม่ออกแต่เหมือนแบบฝัน คือแบบนายกประเทศเรานายกเศรษฐาเป็นนายกคนที่คนที่แรกที่มาลุมพินีในประวัติศาสตร์ประเทศเราคิดดิประเทศเราไม่เคยไม่เคยมี แสดงว่า ONE เปลี่ยน image ของ มวยไทยสมัยก่อนตอนผมมาเด็กๆผมมามีแต่แค่มวยไทยเป็นกีฬายากจนแต่นี่เป็นกลายเป็นแบบ the new trend ทุกคนดูได้ทุกคนไทยเจ็ดสิบล้านคนคนรวยคนจนดูได้ดูด้วยกัน นักมวยผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ ขอบคุณมากนายกเศรษฐาขอบคุณมากจากใจ
ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ ONE ลุมพินีได้สร้างปรากฏการณ์เอาไว้อย่างมากมาย ทั้งเงินโบนัสที่แจกตั้งแต่เดือนมกราคม ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่าสูงกว่า สาม ล้านเหรียญสหรัฐ เรตติ้งแตะระดับ ห้าจุดหนึ่ง ในช่วง prime time ที่เอาชนะละครในเวลาเดียวกันได้อย่างสบาย การแข่งขันที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ การทำสัญญากับ Sky Sport เพื่อให้ ONE ได้ถ่ายทอดการแข่งขันให้ได้รับชมในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จชนิดเกินฝันสำหรับมวยไทยที่ครั้งหนึ่งอยู่ในภาวะซบเซาและชาตรี ศิษย์ยอดธงได้ใช้ความรักในมวยไทยของตนเองผลักดันให้มวยไทยอยู่ในมาตรฐานระดับโลก
ก็มวยไทยเปลี่ยนชีวิตผมให้หนีความจนได้ มวยไทยเป็นมรดกไทยแล้วก็เรื่องราวชีวิตผมเป็นเรื่องราวไทยเรื่องราวมวยไทยนักมวยของเราเป็นฮีโร่ระดับโลกจริงๆ Best of the best one best of the best Thai best of the best ศิลปะของเรามรดกของเรามวยไทย